ผ้าขาวกล่าวธรรมวันนี้จากศูนย์ปฏิพันธ์อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่จะมากล่าวเรื่องการตื่นธรรมตื่นอาธรรม ตื่นตูมตื่นข่าวหรือว่าเป็นธรรมวาทีว่าธรรมวาทีฉันคนหนึ่งในพุทธบริษัทสี่ขอเป็นกรรมการในพุทธบริษัทสี่ขอโต้แย้งและให้เหตุให้ผลว่าที่จะตื่นธรรมตื่นอธรรมเรามาวัดโดยการแสดงออกภายนอกมันบ่งบอกถึงภายใน
รถที่ตกหัวอยู่แล้วตรงนั้น
จะเห็นคุณค่าของทฤษฎีไม่ใช่ว่านักเรียนเก่งหลักทฤษฎีวิชาการทางพุทธศาสนาหรือหลักวิชาการแขนงในสาขาไหนก็แล้วแต่มันต้องมาปฏิบัติการดังนั้นถ้าเก่งในทฤษฎีคนที่เก่งนักเรียนที่เก่งทฤษฎีหลักตำราอย่างเดียวถ้าไม่ปฏิบัติไม่ใช่ว่าจะสอบผ่านอย่างเดียวคนที่พูดเก่งไม่ใช่ว่า
ตอนรถที่ตกหัว รวยรถเป็นไงไหม รวยรถเป็นไงไหม รถยูทูบไปเป็นไง
ปฏิบัติเก่งสังคมใดก็แล้วแต่กิจการงานมีแต่คนพูดไม่มีคนทำ
ไม่อยาก
ก็ไม่ได้ความสำเร็จในกิจการงานนั้นที่มีทำแล้วก็ต้องประเมินว่ามันเข้าตรงเป้าหมายประเมินผลไหมในหลักของพระพุทธศาสนาก็มีทั้งปริยัติธรรมมีปฏิบัติธรรมและปริเวทธรรมมันก็คือความวัดประเมินว่ามันถึงวิมุตติมันหลุดอะไรหลุดพ้นได้ขัดเกลากิเลสบ้างไหมได้หลุดไปในวิมุตติญาณทัศนะมันต้องมีเรดาร์ด้วยว่ามันหลุดแบบไหนออกแบบไหนมีปัญญาเกินก็ไม่ได้ปัญญาเกินมันมาแน่ทีไอ้หูเกินก็มันทำให้หลงเนี่ยเป็นอย่างนี้ศาสนาพุทธของเราพุทธบริษัทของเรามีแต่คนมันฉลาดเกินและคนโง่เกินแล้วคนฉลาดเกินก็ทิฏฐิมานะไปกล่าวลบดูหมิ่นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เห็นภาพรวมที่ให้เกิดความรักความสามัคคีคำใดที่เป็นปิยวาจาที่สัตบุตรควรใช้บัณฑิตควรใช้พราหมณ์ที่ว่าเป็นผู้รู้ควรใช้ฉะนั้นคำที่คำหยาบคำด่ากันปรุสวาจาคำหยาบคายเนี่ยปิสุนาวาจาคำเสด็จ
ใจหลุดไม่ขึ้น ไปฟัง
สัมภปลาปะคำเพ้อเจ้อจากพวกนี้มันเป็นคำของพวกอาธรรมพวกพาลพวกโจรป่าที่กล่าวด่ากันมึงกูเหี้ยหาเนี่ยพวกนักเลงการพนัน พวก นักเลงสุราตัวนี้ที่ใช้กันฉะนั้นถ้าบัณฑิตต้องใช้คำปิยวาจามีแบบอย่างมากมายเราดูได้เลยผู้ที่กล่าวธรรมและมีคุณธรรมมีรัศมีธรรมรัศมีธรรมรัศมีทิพย์ธรรมนี่จะไม่เกิดอำนาจทิพย์และเกิดอำนาจญาณไปดูได้เลย สัมผัสได้เลยผู้ที่มีธรรมรัศมีธรรมออกเนี่ยเห็นว่าพ่อหลวงพ่อปราโมทโชดูเถอะสาระการจะเจริญสตินี่ท่านหน้าดูหน้าทางเทศนาท่านก็มีความผ่อนคลายแล้วเหมือนหลวงตามาเนี่ยสอนเรื่องอารมณ์เรื่องคลื่นอารมณ์เนี่ยไปดูทัศนาท่านก็มีความสบายชุ่มเย็นและผลมีที่รัศมีธรรมเนี่ยเพราะนั้นข้าจะวัดกันในคุณธรรมก็ต้องมีคุณธรรมภายในมีศีลก็ต้องสำรวจศีลด้วยศีลเรามันทะลุด่างพร้อยมันศีลห้าคือศีลของมนุษย์ถ้ามันล่วงศีลห้าไปแล้วคำหยาบคำด่าพระเจ้าบอกว่าเป็นคำบาปเนี่ยมันเป็นมนุษย์ไม่เต็มมนุษย์เต็มต้องมีศีลห้าถ้ามนุษย์ไม่เต็มมันก็ครึ่งสัตว์ถ้าสรรเสริญอยู่บ่อยๆพูดอยู่บ่อยๆชักชวนทำกันบ่อยๆมันไปถึงได้นรกเลยตื้นที่สุดคือเดรัจฉานที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมากที่สุดก็คือสัตว์เดรัจฉานก็คือสุนัข ที่เหมือนกับว่าพวกชวนกันคาบตำราลำเห่าหอนเอาเขี้ยวมาชนทะเลาะกันมันเกิดตรงไหนปกป้องพระศาสนานี่มันทำลายพระศาสนาในพุทธศาสนาเราเป็นแบบอย่างให้เยาวชนไม่ได้เลยเป็นแบบอย่างให้เยาวชนหลังสืบทอดพระศาสนาแบบนี้ไม่ได้เลยมันต้องเห็นคุณค่ากันใครทำประโยชน์ในสังคมไอ้ที่เลวมันก็มีที่ด่ากันด่าถูกก็มีนะด่าพระสงฆ์ของเจ้าที่ถูกโหราศาสตร์ทำพวกหมอดูเนี่ยอันที่ทำประโยชน์ก็มากมายนี่ นี่ไปด่าเรื่องเกี่ยวกับคือถือศีลกินเจที่พี่น้องชาวจีนเนี่ยที่ถือศีลและชักนำให้กูสู้ทางศาสนาเนี่ยเหมือนกันล้างป่าช้าในการเข้าทรงดีก็มีว่าฝังศพแล้วหาไม่เจอให้การมีการร่างทรงไปหาหลุมศพแล้วให้ทำอุทิศบุญให้ศพรายญาติเป็นสิ่งดีมีต้องควรให้กำลังใจเขาให้กำลังเพื่อให้เขาทำความดีต่อความประโยชน์ต่อสังคมและสายหมอดูโหราจารย์ที่ปราสาทเป็นคุณซือที่ว่างวางผังบ้านผังเมืองมาวัดปัจจัยดูบูชาตลอดจะออกรบออกอะไรต้องให้อาศัยโหนถ้าดูถามว่าขุงเบ้งถ้าดูก็ พระยาโกณฑัญญะนี่ก็สายหมอดูนะพระอาหารองค์แรกของศาสนาพุทธของเราพุทธเจ้าโคดมของเราเนี่ย มีปัญจวัคคีย์ก็สายหมอดูทำลายพุทธลักษณะพุทธเจ้าแล้วได้ประโยชน์ในการดูในพระพุทธลักษณะพุทธเจ้าเนี่ยชักชวนลูกหลานของโหราศาสตร์เนี่ยออกมาบวชเป็นปัญจวัคคีย์ได้ประโยชน์ฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่ามันไม่มีอย่าไปไหว้เลย พระเครื่องไม่มีพุทธคุณพระเครื่องอุทิศเจดีย์พุทธเจ้ารับรองไว้พระธาตุเจดีย์บริโภคเจดีย์จะรูปเล็กรูปใหญ่ก็เป็นสิ่งที่เป็นค่าทางวัตถุไอ้นึกถึงคุณธรรมนึกถึงองค์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรื่องคุณที่มีเป็นเรื่องอจินไตยของพระวิสัยของพระพุทธเจ้าที่เราไม่ปฏิบัติเข้าถึงโยมไปลบหลู่ไม่ได้เลยแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าเองก็เหมือนกันที่เป็นผู้ที่ทรงฌานทำเรื่องวัตถุมงคล
ของไหนไปเสียทำไม
พระพุทธรูปบรรทุสมเด็จพุทธจารย์โตทำพระสมเด็จเนี่ยให้เป็นสื่อที่ระลึกถึงคุณพุทธเจ้าส่วนที่คนไปใช้แล้วใครบ้างที่แขวนพระแม้แต่พุทธคุณภาษาคุณพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติปฏิบัติชอบและอาราธนากล่าวถึงเนี่ยมีประโยชน์มากมายต้องให้คำใจตรงนี้